ครับสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาซิดเบ็ดอีกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ หาซิดเบ็ดปลาเก้งอีกก่อนมื้อนี้ หาปลาเก้งคือเก่าพี่น้องช่วงนี้ ช่วงนี้ปลาเก้ง กินเหยื่อช่วงนี้กินเบ็ดพี่น้อง สิยับลงไปใต้จักหน่อยพี่น้องจากท่าเรือ พายลงไปใต้กำลังพายลงไป อู้จะไปอยู่พุ่นละโค้งพุ่นละพี่น้องเอ้ย ลองเบิ่งมือนี่ ที่เป็นในใด มาลองมาลุ้นเด้อพี่น้องเด้อมือนี้เด้อ สิหมานอยู่บ่มือนี้ สิเลี้ยวแรงอยู่บ่มือนี้ <laughs> ทดลองมึงดู มือนี้ น้ำกัดขึ้นคู่มือพี่น้องเอ้ยน้ำเดี๋ยวนี้ขึ้นหลาย น้ำไหลได้พี่น้องเอ้ย ขึ้น ช่วงนี้น้ำกำลังขึ้นพี่น้องฝนมันกัดตกอยู่ตลอดเวลาช่วงนี้ เอาไปลองมึงดูพี่น้อง เป็นไงใด พุละ มองพุละโค้งพุละ มาไป มาพี่น้องบาทนี้ อือ ฮอดมองละ ลองมึงก่อนพี่น้องเอ้ย เป็นไงใดก็ได้ อืม อืมหลังนี้ มาบาทนี้คันนี้บาทนี้คันที่สองสองคันคือเก่าพี่น้องเอ้ย บ่หลายคันดอก คันเบ็ด อ๋อนี่บ่ไปไกลดอกตัวนี้ ใกล้ เอาบาทนี้ลุ้นบาทนี้ เป็นได้ใด อืมคืออยู่ดอกพี่น้องหรือจังใด อืมลองก่อน ปลากินบ่หรือจังใดเนาะ ลองก่อนเด้อ อืม ขอใส่ระบาดนี่ โอ้ มีป่าบ่อยู่พื้น อืมมาแล้ว โอ้อะดีปลาอีหลีพี่น้องโอ้บักใหญ่เลยโอ้ โอ้โถ โอ้ยบักใหญ่เลยพี่น้องพี่นา โอ้ตัวแรกบักใหญ่เลยโอ้หมานหมานหมานพี่น้องหมาน หมานแล้วบาทนี่หมานแล้วพี่ดา โอ้ยบักใหญ่เลยเอาเก็บก่อนพี่น้องเอ้ย งาน เอาพี่น้อง ว่าแม่นกินปลากินนั่นแหละแนวนี้ ลองดู ว่าแม่นปลากินคักๆนั่นแหละ คันมันบรุษ <laughs> ฮะ ฮะดีฮะดีฮะดี ฮะดี ห่านบักใหญ่อีกแล้วพี่น้องเลย โอ้ได้การได้การ ผู้ดาพี่น้อง ตัวบักใหญ่ได้พี่น้องเลย ปลา ปลาเก้งพี่น้อง เออนะเอาเก็บก่อน นี่ อ่า ก็น่า โอ้คือนักแท้จัน ไม้บ่เนาะบาทนี่ ก็ไม้มาบ่บาทนี่คือนักแท้ <laughs> โอ้ โอ้ปลาปลาเก้งปลาเก้งโอ้มันกอแบบนี้อันนี้ กอปากในกอห่างเนี่ยเอ้ากอคีบ <laughs> เออเฉพาะมันจังนัก โอ้ เอาแล้ว นี่ดีพี่น้อง ปลาเก้งพี่น้องเอ้ยรายการ เอาเก็บก่อน มาพี่น้องเบื้องหลังนี้ดู มันคือดินอยู่ปลายคัน ปลาหยัง ปลาสะเงงบ่ กิน ลองมึงดู ปลาหยังมึงดู ปลาโก้ปลาเวียนไฟ หันหนา <laughs> ได้ปลาเวียนไฟ พอดีพี่น้องตัวใหญ่อยู่ได้ อ่านเอาเก็บก่อนพี่น้องเอ้ย อืม ปลาเวียนไฟใหญ่นี่ เอา เอาแล้ว เอาแล้วอืม เอาแล้วลังนี่ มึงดู โอ้แดดฮ้อนคักมือนี่ เอา หัน หันดีโอ้ หันดีโอ้ตัวงามอยู่อันนี้ โอ้ได้การอยู่ได้การอยู่รุ่นนี่ ดีพี่น้อง ได้การพี่น้องเอ้ย ปลาเก่งตัวงามๆ ปลาเก่งปลากระมังพี่น้องเอ้ย เอาเก็บก่อน เก็บก่อนเก็บก่อน คือซีเมนต์ป่าแหละนี่ ไปคันดิน โอ้ยยังดีได้ยังมีลมนี่ แดดแดด แดดก็บ่หึงดอกจังน้อยก็มืดมาอีกแล้วฝน ฮาดี ฮันดีพี่น้อง ฮาดี อ่าปลาเก่งพี่น้อง อ๋อ ใส่ดอกเบ็ดนี่ พอดีพี่น้องตัวปลาเก่ง งามๆเลยเอา คันนี้ก่อน มืดมาแล้วบาดนี่ แม่นที่ตกแล้วบ่บาดนี่ฝน อันเพิ่นมืดมามันจักสำคัญโลได้ โอ้ปลาเก้ง เอา โอเคอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย รุ่นนี้ก็ได้ ดี เอาเก็บ อืมเอาแล้วหลังนี้ บาทนี้ เอา ลองมึง คือเบาแท้น้อ คือบ่นักบ่ตีกหยังน้อบาทนี้เนาะ ดู โอ้หันดีหันดี หันดีปลาเก้งพี่น้อง เก้งปลาเก้งเอา ไข่อยู่ดอก ยังพอได้อยู่ ดีตัวปลาเก้งก็ได้พอดีงามๆเอาเก็บก่อนพี่น้องเลย อ่า ลงฮอดดินก็แม่นเอาโลเนาะลังนี่ เอา ลงฮอดก็เอาปั๊บเลย <laughs> โอ้ นัก บาทนี่ มาทางข้างบ่เนาะคือนักแท้ โอ้ อันดี เอาการอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยรุ่นนี้โอเคแล้ว โอ้มันก่อกันมา นี่พี่น้องปลา ปลาเก้งพี่น้องเอ้ยเอาเก็บก่อนพี่น้อง เงียบ เงียบซับ ดิ้นอยู่เมื่อกี้นี่ ปลายคัน เอา ก่อน ว่าป่ากินนะ คือเบาได้จ้ะ <laughs> คือเบาได้ คือดึงไหลลุดๆมา มีป่าบ่จ้ะ โอ้คือสิมีอยู่สัน เออเออเออมีอยู่มีอยู่โอ้พี่น้องตัวใหญ่อันนี้พูดอะ พูดอะบักใหญ่เลยอันนี้เอา โอเคแบบนี้ <laughs> รุ่นนี้ เฮ้ยได้การพี่น้องเอ้ย อันหนา ดีดีพี่น้องตัวบักใหญ่เลย เอาเก็บก่อนพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้อง มาเมื่อบาทนี้พี่น้อง พอกินอยู่ดอกปลาก็ได้ มาซ้ำเหยื่อพี่น้องเอ้ย ซ้ำเหยื่อมือนี้ เหยื่อมือนั่นแหละมันยังเหลือเลยเลยมาซ้ำเหยื่อ ได้การอยู่ได้พี่น้องเอ้ยพอได้กินอยู่ได้ปลาก็ได้ดิ นี่ตัวปลา ปลาเก้งพี่น้อง ปลาเก้งปลากระมังพูดอะให้ลายตัวอยู่ อันนี้ปลา เหยื่อบ่หลายพี่น้องเอ้ยมาซ้ำเหยื่อ เหยื่อตั้งแต่มื้อนั้นพุนละ มันเหลือ เหลืออยู่หน่อยนึงเลยมาซ้ำ ปลา ได้การอยู่พี่น้องเอ้ย ได้ปิ้งอยู่มื้อนี้ปิ้ง แซ่บๆอยู่กินกับตำมะหุ่งพี่น้องเอ้ยคักขนาด เอา เอาสำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ครับสวัสดีครับ